สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาพบกับครอบครัวชาวนามืออาชีพนะครับ ก็คือคุณลุงทองคำแล้วก็คุณแม่สีดานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะสอบถามคุณลุงทองคำและคุณแม่สีดานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนรับมือในการทำการเกษตร ในขณะที่เราอายุมากขึ้น แล้วลูกหลานเรายังไม่กลับมาช่วยเนี่ย เรามีวิธีการวางแผนการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในเมื่อเขาอายุหนักขึ้นนะครับ ในเมื่อเขาทำแบบเครื่องมือบะเก่านั่นมันมันบ่ไหวนะครับก็คือรถไถเดินตามหลังจากควายแล้วก็มีรถไถเดินตามนะครับ แล้วก็ประเดี๋ยวนี้เขาก็อายุหนักขึ้นนะครับเขาก็รองรับแรงงานในการไถนาหรืออย่างนี้เขาก็ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัยนะครับแล้วก็ผ่อนแรงของเขานะครับก็คือรถแทรกเตอร์นะครับผมก็ซื้อรถแทรกเตอร์มาช่วยไถนานะครับช่วยไถนาเพื่อที่ก็ช่วยแฮงเขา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 บ่ได้เดินตามแล้วนะครับเขาก็นั่งครับนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาใจแฮงเขาคนเดียวนะครับบังคับคนเดียวก็ได้หมดนะครับแล้วก็เรื่องการใจแรงงานปลูกนานะครับเมื่อก่อนนี้เขาก็จ้างคนนะครับจ้างคนก็มีปัญหาอยู่หลายอย่างนะครับสุดท้ายประเดี๋ยวนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องแรงงานนะครับแรงงานแปลงด้วยแรงงาน
แรงงานแปลง แล้วก็คนไทยมันทำ
ครับแล้วก็ทำบดีด้วยนะครับทำบดีผลผลิตตกต่ำนะครับผมก็ได้นำเครื่องมือก็ซึ่งเป็นเครื่องปลูกนะครับมาช่วยผ่อนแรงงานของเขานะครับเครื่องปลูกนี่เขาทำคนเดียวได้นะครับมันบ่นักนะครับมันบ่นักเขาสามารถที่ทำคนเดียวได้ครับแล้วก็ยังสองคนนะครับเขาก็ช่วยกันนะครับช่วยกันอย่าง
เพาะเข้า
อย่างเมียผมนี่ก็ช่วยเพาะข้าว
ใส่ถาด
นะครับใส่ถาดใส่ถาดเพื่อจะเพาะข้าวเพาะกล้า
ทำเองหมดอะ
นะครับทำเองหมดมันเบานะครับบ่บ่นักนะครับอันนี้ก็เป็นการผ่อนแรงอย่างหนึ่งนะครับในการทำนา
เขาจ้างเพิ่มเดียวก็แป้งอะ
ครับแรงงานมาเดียวก็แปลงนะครับธรรมดานี่ก็บัตรตามสองร้อยนะครับบัตรตามสองร้อยถ้าเขาล่วงเวลาแถมก็ต้องฮือโอเปิลนะครับฮือโอเปิลก็จากสองร้อยก็เป็นสามร้อยนะครับที่ผมทำมานะครับว่าเขาทำเขาทำสองคนนี่เมื่อใดก็ได้นะครับลูกเจ้ามาทำนะครับเขาจะปิกบ้าน ค่ำบุญก็ได้ นะครับอันนี้ก็ ผลลัพธ์ก็คือเฮาได้นะครับเฮาทำได้นักต่อใด มูลค่ามันก็จะเพิ่มไปตามนั่นนะครับอันนี้คือรายได้ของเรานะครับ อ่าก็ มันก็ม่วนนะครับเฮาก็ทำช่วยกันทำ นะครับช่วยกันทำ เฮาก็มีอย่างก็อู้กันไปตามภาษาคนแก่นะครับเอ่อบ่ซีเรียสนะครับที่ทำได้ก็ทำทำมาได้ก็ เอ่อผมก็ทำ นะครับถ้านักหน่อยมันก็ยัง อ่าปลูกนาเดินตามรถนี่ก็ผมทำนะครับอย่างเมียผมก็ใส่ถาด เพาะกล้าโรยเข้า ได้หมดนะครับอันนี้ก็ เป็นวิธีการทำนา ตอนอายุนัก นะครับ อย่างลูกหลานนี่ก็ไปทำงาน นะครับทำงานหมด แถวนา เขาก็คงจะปิกมา สืบสาน อาชีพทำนาต่อไปนะครับผมคาดว่าอาชีพทำนาต่อไปนี่ จะมีความสำคัญนักนะครับเพราะเป็นแหล่ง ผลิตอาหารนะครับเดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นครัวของโลกแล้วนะครับข้าวนี่ มี ประโยชน์นักที่สุดทำง่ายที่สุด นะครับทนนะครับเป็นพืชที่วิเศษมากนะครับ ต่อไปนี่ข้าวนี่จะจะแปลงนะครับอาจจะแปลงเหลือน้ำมันเลยก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็ถึงแปลงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากินกันทั่วโลกนะครับ
ทุกวัน
ครับกินทุกวันคนก็เพิ่มขึ้นมาติ๊กๆนะครับแต่ ตีนานี่จะลดลง นะครับเป็นที่จัดสรร อ่าเป็นที่จัดสรรกันไปนักถมดินกันไป แปลงโรงงานแปลงบ้านกันไปหมดนะครับ
บัดเดี๋ยวนี้จะเป็นเจ้านาได้นี่โอ้แสนลำบาก เพราะว่าตีน้ำก็แปลง ตีน้ำเดี๋ยวนี้ยังยังปันนิ่มเดี๋ยวเนี้ยขายห้าแสนถึงได้อะไรหนึ่ง ต่อไหล พ่อถนนสาธารณะเจ้าแปลงเข้าหมดเลย โอนให้เป็นสาธารณะหมดเลยถนน ยังย่ำดันพัฒนาเลย
ครับก็ ขอให้ อ่าหมู่เฮาที่ได้ อ่ารับชม อ่ารายการนี้อยู่นะครับก็ขอให้ อ่าช่วยกันอนุรักษ์
แผ่นดินไหวเนาะ
อ่าแผ่นดิน พื้นดินผืนดินที่ทำนาไว้นะครับเพื่อไว้ให้ลูกหลานนะครับต่อไปนี่ ถ้า ไผบ่มีบุญวาสนาแต้ๆนะครับจะบ่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน นะครับเพราะว่ามันแพงขนาดนะครับ นอกจากคนที่เพิ่นมีเงินต่ออันที่จะซื้อได้ บางทีก็อาจจะบ่ได้ซ้ำๆถ้าบ่มีคนขาย นะครับอย่างสมมติว่าเขามีเขาบ่ขายเขาก็บ่สามารถที่จะซื้อได้นะครับอันนี้ก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องที่ มีที่ดินอยู่ที่นาอยู่นะครับก็ขอให้ภูมิใจนะครับว่าเขามีที่ดิน อยู่ในความครอบครองของเขานะครับแล้วก็ขอให้อนุรักษ์ อาชีพทำนาไว้นะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประโยชน์ต่อส่วนตัวเขาด้วยนะครับถ้าขายไปเป็นสตางค์แล้วก็คือหมดก็หมด นะครับมันเหมือน เป็นที่ดินไว้นะครับเป็นที่ดินก็ เป็นหลักทรัพย์นะครับเขาอยากไปเนี่ยอย่างก็ได้นะครับ ก็ขอเขา ขยันนะครับการขยันนี่บ่บ่อดตายนะครับ
บ่อดบ่อดตายอะเนาะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ